นัฐพลมุมน้ำเงินเทพบุตรนะครับอ่าสูงยาวเข่าดี อ่า ระฆังดังขึ้นแล้วใส่เข้าไปเลยไม่ต้องยั้ง
อย่าโดนของแดงนะโดนร่วงนะ โดนนะ มวยเก่านะ
เอ้ ไม่ต้องบรรยายครับชมเอา
อย่าโดนนะอย่าโดนมันนะโดน
อืม เอา นัฐพล นัฐพลบอกขอหมัดเดียวขอหมัดเดียว เอา เดินเข้าไปนัฐพลโดนแข้งของเทพบุตร เทพบุตรต่อยหมัดเอานัฐพลยังไง
อ่าอย่าโดนนะ อย่าโดนหมดแรงนะหมดโยนนะ
อ่าขอเวลานอกครับขอเวลานอก
อย่าหมดแรง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเชือกนวมนี่แต่จริงๆแล้วนี่ต้องมี เอ่อต่อ
นี่คือมวยใหญ่นะฮะอาวุธหนักนะใส่เข้าไปหมัดเท้าเข่าศอกอาวุธหนักทั้งนั้นโอ้โห
อย่าโดนแดงนะโดนร่วงนะ
นัฐพลมุมแดงเทพบุตรมุมน้ำเงิน
แรงมันเยอะหนักมันเยอะกว่า สองรองสองรอง
หมดยกหนึ่งครับ
แข่งมาครับเสียงระฆังถ้าขึ้นไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับบนเวที เอาอีกลูกเอาอีกเอ้า เอาต่อยหมัด นัฐพล เอา เทพบุตรหัวซุกหัวซุน
มวยใหญ่จดจดจ้องจ้องใส่เข้าไปเลยโอ้โหหมดยกสองแล้ว อ่าอย่าแต่งตัวนานอย่า
เอาครับพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง ยกที่สามยกสุดท้ายครับนัฐพลกับเทพบุตร ยกที่สามแล้ว เล่นกันบ้างไปเล่นไปกูนี่
ไม่ล้มแล้วไม่ล้มแล้ว
ใส่เข้าไป ยกที่สามแล้ว เออ ยกสามแล้วนัฐพลเทพบุตร โอเคอ่ะ
เอาลุยเข้าไปลุยเข้าไป
ลุยเข้าไป
เอาเอาอีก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 เอาไปมัดไปมัดไปมัดเอาเชียร์เอาไปเชียร์เอาไปเอาเชียร์เอาไปยังไงยังไงนัฐพลนัฐพล
เอาอีก
เอา วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็ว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 
อ่าลุกไว้ ใส่เข้าไป
เร็ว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 
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ไปมัด เอาปากแตกเลือดกบปากไปหมดแล้วเอา
ไประฆังยังไม่ดังใส่เข้าไป
เอานัฐพลนัฐพล
ใส่ใส่เข้าไป
เอาโดนยับโดนยับ
ระฆังยังไม่ดัง
เอา
ระฆังยังไม่ดัง
เอาเร็ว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 
ใส่เข้าไป เอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้า ใส่เข้าไป
โอ้โห เหลือเชื่อเลยครับโดนนับครับโดนนับนัฐพล เอาเปลี่ยนแล้วแปดเอานับแค่แปดนับแค่แปดเอา
เอา
แปด ต้องบอกว่าพลิกล็อกเลยครับอย่างนี้
เอา
เอา
อย่าหยุดระฆังยังไม่เอา
โอ้ โห แม่พลิกครับอย่างนี้ต้องบอกพลิก
ผิดแน่ยานผิด
เออพลิกครับอย่างนี้พลิกล็อกเลยครับแม่มาโดนนับเอายกที่สามครับณัฐพลดูอาจารย์วิรัต สินธุชัยครับรวบรวมคะแนนออกไปที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับ
โอ้โห
เทพบุตรครับโอ้โหพลิกล็อกเลยครับเอาชนะคะแนนณัฐพลครับได้นับในยกที่สามครับ
ครับ
เออยำใหญ่ยำใหญ่ยกที่สาม โอ
ใครคิดว่าไม่มีอะไรมันมีนะอาจารย์นะ
้ น่าจะหมดแรง
สามยกเนี่ยมัน